เคล็ดลับการเฮ็ดข้าวคลุกกะปิให้แซ่บ ผมจะเฮ็ดเป็นซอสแบบนี้แล้วเอาไปผัดกับข้าว บอกเลยว่าเทคนิคนี้เอาไปเฮ็ดข้าวคลุกกะปิแซ่บแน่นอนครับพี่น้อง แต่ก่อนสิไปเบิ่งคลิปฝากพี่น้องกดติดตามและกดแชร์กดไลค์ให้กะปอมแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ ผมกะปอมจากมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูข้าวคลุกกะปิครับ เพราะมีพี่น้องทางบ้านขอเข้ามาหลายๆว่าอยากให้กะปอมเฮ็ดข้าวคลุกกะปิ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็เลยสิมาสอนเฮ็ดเมนูซอสข้าวคลุกกะปิแทนครับ เพราะว่าซอสตัวเนี้ยครับ สามารถเอาไปกินกับข้าวคลุกกะปิได้เลย หรือว่าเอาไปหุงกับข้าวก็ได้คือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นผมสิพาพี่น้องมาแล่ปลาก่อนเด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมจะเป็นข้าวคลุกกะปิปลาครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ยครับ ก็จะเป็นพวกหมูหวานหรือว่าไก่หวานแล้วก็กุนเชียงซี้ครับ แต่ว่าพอดีมื้อนี้มีปลามาจากทะเลครับพี่น้อง ก็เลยเอามาเฮ็ดเมนูแทนครับ เพราะว่าเมนูข้าวคลุกกะปิเนี่ยครับ บ่จำเป็นว่าเฮาต้องใช้วัตถุดิบแบบใดครับ เฮามีไก่ มีหมู มีปลา มีเนื้อ สามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยครับ ปลาที่ผมใช้มื้อนี้ครับ เป็นปลาเต๋าเต้ยมาจากทะเลสดๆเลยครับพี่น้อง พี่น้องเคยกินปลาเต๋าเต้ยชนิดนี้บ่ครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปลาจะละเม็ดน้ำเค็มไหมครับ ปลาตัวนี้นะครับ แต่ว่าคันเอาไปเฮ็ดข้าวต้มแซ่บๆครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องมีเมนูในใจบ่ครับ ปลาชนิดนี้ หรือว่าพี่น้องเคยกินบ่ครับ เว้าให้ผมฟังแหน่ ส่วนตัวผมเนี่ยครับ ผมจะมักกินปลานี้มากๆเลยครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิเอาไปนึ่งซีอิ๊ว หรือว่าเอาไปเฮ็ดนึ่งมะนาว หรือว่าสิเอาไปเฮ็ดข้าวต้มเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามื้อนี้ยายบอกว่าอยากกินข้าวคลุกกะปิพะนะ ผมก็เลยสิได้มาเฮ็ดข้าวคลุกกะปิให้พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องลองเว้าให้ผมฟังแหน่ว่าเมนูข้าวคลุกกะปิพี่น้องเนี่ยครับ พี่น้องมักกินใส่เนื้องัว เนื้อหมู เนื้อไก่ หรือว่าเนื้อปลากันครับ ลองเว้าให้กะปอมฟังแหน่ครับ เม้นมาให้ผมได้เห็นเบิ่งแหน่ แต่ถ้าส่วนตัวให้ผมโหวตเนี่ยครับว่าข้าวคลุกกะปิกินกับอิหยังแซ่บ ผมว่ากินกับหมูหวานครับ มันจะออกหวานๆแซ่บๆครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นมาครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องมาทอดปลาก่อนครับ เทคนิคการทอดปลาผมก็ง่ายๆ เฮ็ดคือทุกครั้งเลยครับผม เอาเนื้อปลาเนี่ยครับไปคลุกกับแป้ง พวกแป้งทอดกรอบเนี่ยแหละครับ คลุกให้ทั่วเลยครับพี่น้อง แบบนี้แล้วก็สะบัดออก แล้วก็เอาไปทอดไหมครับ แบบนี้แหละครับ มันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในครับ เพราะว่าเทคนิคนี้เฮ็ดง่ายๆครับ แล้วก็น้ำมันก็บ่กระเด็นพร้อมครับพี่น้อง การทอดเนี่ยครับ ผมก็จะทอดไฟกลางครับ ทอดไปเรื่อยๆเลยเด้อครับผม แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมแนะนำว่าพอถ้าเฮาทอดไฟกลางไปเรื่อยๆ เวลาใกล้สิสุกเนี่ยครับ เฮาเร่งไฟขึ้นก่อน 1 นาทีครับ ให้น้ำมันมันร้อนจัดครับ แล้วก็ตักขึ้นแบบนี้เลยครับ ถ้าพี่น้องใช้เทคนิคแบบนี้นะครับ มันจะบ่อมน้ำมันเลยครับพี่น้อง มันก็จะได้ปลาทอดหรือว่าของอื่นทอดที่บ่อมน้ำมันครับ ส่วนกระดูกปลาตรงกลางเนี่ยครับ ก็จะมาคลุกแป้งแล้วก็ทอดครับพี่น้อง สามารถเอาไปยำหรือว่าเอาไปเฮ็ดเมนูอื่นก็ได้ครับพี่น้อง หรือว่าเอาไปนั่งกินเล่นหรือว่าทอดน้ำปลาก็ได้ครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับเมนูนี้ และส่วนพวกก้างปลาหัวปลาครับพี่น้อง ผมก็จะเอามาต้มครับ ใส่เกลือไปในหม้อจักหน่อยครับ ใส่พวกข่าตะไคร้แล้วก็รากผักชีครับพี่น้อง พอแต่น้ำเดือดใส่ลงไปแบบนี้บ่ต้องคนเด้อครับ ส่วนเครื่องทำซอสข้าวคลุกกะปิเนี่ยครับ ก็สิมีกระเทียม มีหอมแดง แล้วก็ใส่รากผักชีครับ ว่าผมสิเพิ่มตะไคร้ซอยไปจักหัวหนึ่งครับพี่น้อง เพื่อเพิ่มความหอมครับ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ตำให้ละเอียดละเอียดเลยเด้อครับ เพราะว่าเวลาผัดเนี่ยครับ จั่งสิได้หอมๆ ครับ ผมก็จะเติมน้ำมันลงไปจักหน่อยครับ แล้วก็เอาเครื่องที่เฮาตำเนี่ยแหละครับ ลงไปผัดให้มันหอมๆ หอมๆ เลยครับ หลังจากผัดเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง ผมก็จะใส่น้ำตาลลงไปครับ เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับพี่น้อง ใส่ลงไปประมาณ 150 กรัมครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ ก็จะคั่วไปเรื่อยๆ เด้อครับ จนน้ำตาลมันละลายแบบนี้ แล้วก็เอากะปิใส่ครับ กะปิเนี่ยครับ สิใส่อยู่ประมาณ 100 กรัมครับพี่น้อง แล้วก็คนให้เข้ากันครับ แต่ถ้าผู้ใดมักนัวๆ นะครับ ก็สิใส่กะปิประมาณ 150 กรัมเท่ากับน้ำตาลเลยครับ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง รสด้วยน้ำมันหอยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเนี่ยแหละครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วก็ผัดแบบนี้เลยครับ มันก็จะกระเด็นขึ้นมาจักหน่อย ระวังจักหน่อยแหน่เด้อครับ และผมจะปรุงรสด้วยน้ำปลาเพิ่มประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยครับพี่น้อง มันก็จะเริ่มหอมขึ้นมาคักเลยครับ แล้วผมก็จะเอาน้ำซุป หรือว่าพี่น้องเอาน้ำเปล่าก็ได้ครับ ใส่ลงไปแบบนี้เลยเด้อครับ แล้วก็คนๆ มันก็สิกลายเป็นซอสแล้วครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยครับ สูตรนี้ผมสิใส่อยู่ประมาณ 3 ทัพพีครับพี่น้อง ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็คน นี่แหละครับ ก็สิได้ซอสข้าวคลุกกะปิแล้วครับ เอาไว้ผัดกับข้าวครับพี่น้อง หรือว่าเอาไปหุงกับข้าวก็ได้ครับ ส่วนเครื่องเคียงนะครับ ก็สิมีพวกไข่เจียว แล้วก็มีพวกแคบหมูครับ แล้วแต่พี่น้องสิสะดวกเลยครับ หรือมีกุนเชียงก็เอากุนเชียงไปทอดก็ได้ครับ นี่แหละครับ เวลาทอดไข่ก็จะทอดบางๆ แบบนี้เลยครับ เกลี่ยๆๆ อ้อมกระทะแล้วก็เอาขึ้นเลยครับ พอแต่เฮ็ดแล้วๆ นะครับ ผมก็จะมาประกบกันแล้วก็ไปหั่นเป็นเส้นไหมครับ ง่ายๆ เลยครับผม เพราะว่าเมนูเนี่ยครับ มันก็เฮ็ดบักง่ายเลยครับ แต่ว่าเครื่องมันหลายซื่อๆ ส่วนขั้นตอนการผัดข้าวนะครับ ใส่น้ำมันไปจักหน่อยครับพี่น้อง พอแต่มันฮ้อนเนี่ยครับ ก็เอาข้าวลงไปผัดครับพี่น้อง ผมจะใส่ข้าวประมาณ 4 ถ้วยครับ สูตรนี้จะได้ประมาณ 5 ถึง 6 จานครับ เพราะว่าผมบ่ได้เสิร์ฟข้าวหลายครับพี่น้อง อันนี้จะเน้นกับครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผัดไปจักหน่อย พี่น้องสามารถใส่น้อยใส่หลายก็ได้ครับ แต่ว่าผมสิใส่ลงไปประมาณ 2 ทัพพีครับ พี่น้องสามารถใส่ลงไปแล้วก็ค่อยๆ ผัด แล้วก็ซิมเบิ่งเรื่อยๆ ก็ได้ครับ ถ้ารสชาติบ่ถึงก็ใส่ลงไปอีกเพิ่มได้ครับ แล้วแต่สะดวกไผสะดวกมันครับ นี่นะครับ ผัดไปจักหน่อยประมาณบ่เกิน 5 ถึง 6 นาทีครับพี่น้อง ก็สิได้ข้าวคลุกกะปิแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนน้ำซุปปลาเนี่ยครับ เอาไว้ซด ผมจะปรุงแค่ซีอิ๊วขาวประมาณ 2 ทัพพีครับพี่น้อง ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าทัพพีบ่เต็มเด้ครับ และเครื่องเคียงเนี่ยครับ ก็จะมีพวกบักม่วงครับ แล้วก็มีบักแตงกวาครับ พี่น้องสามารถใส่แครอทเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวกถั่วฝักยาวครับพี่น้อง เอามาซอยๆ ครับ ซอยน้อยซอยใหญ่ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่ามื้อนี้มีถั่วพูก็เลยใส่ถั่วพูนำครับ ส่วนผักที่ใส่เนี่ยครับ ก็สิมีต้นหอมครับ ต้นหอมเอาไปซอยครับ แล้วก็สิมีผักชีเอาไปซอยคือกันครับ และที่ขาดบ่ได้เด้อครับ ก็คือพริกเขียวกับพริกแดงซอยครับ อันนี้คือแบบของเด็ดเลยครับผม แล้วก็สิใส่บักนาวจักหน่อยครับ สำหรับผู้ใดมักส้ม ส่วนเวลาเสิร์ฟเนี่ยครับ ผมก็จะอัดใส่บล็อกที่เป็นอันถ้วยแบบนี้แหละครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้เสิร์ฟหลายครับ เพราะว่า เน้นกับบ่ได้เน้นข้าวครับ แต่ว่าพี่น้องมักใส่ข้าวหลายๆก็แล้วแต่ครับ สามารถใส่สะดวกไผสะดวกมันครับ หรือว่าพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดสูตรที่ว่าเป็นสูตรหุงข้าวก็คอมเมนต์มาให้ผมเบิ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปแยกให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่แหละครับ หลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็จะใส่เครื่องไปจนครบแบบนี้เลยครับพี่น้อง แล้วก็ตกแต่งให้มันน่ากินครับ เมนูนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องว่าน่ากินบ่ครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยครับ ผมก็มักกินเมนูนี้เพราะว่ามันเป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยครับ เพราะว่ากับมันหลายครับ เบิ่งครับ กรรมการก็พายของข้าวมาประจำสเตชันคือเก่าครับ ส่วนน้ำซุปเนี่ยครับ เฮาก็จะปรุงออกเค็มอ่อนๆ ออกนัวๆจักหน่อยครับ นี่แหละครับ พอให้เพิ่นได้ซดคล่องคอครับ ข้อดีของเมนูเนี่ยครับ พวกข้าวคลุกกะปิเนี่ยครับ มันผักหลายแล้วก็เครื่องเคียงหลายแหมครับ มันกินหลากหลายแล้วมันเฮ็ดให้สุขภาพเฮาได้กินของหลายๆอย่างโดยที่บ่ซ้ำซากแหมครับ ว่าพี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดข้าวคลุกปลาร้า เมนูข้าวคลุกปลาร้าผมก็มีสูตรแล้วก็มีซอสคือกันเด้ครับ ถ้าอยากกินหรือว่าอยากได้สูตรเนี่ยครับ คอมเมนต์ให้ผมเบิ่งแหน่ ถ้ามีผู้ใดอยากได้หลาย ผมก็จะเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งเอาโลดครับ ตากับยายเนี่ยครับ โอ้ย เพิ่นบ่เคยกินเด้ครับ เพิ่นอันเคยกินแต่ซื้อมากินแหมครับ บ่เคยเฮ็ดให้เพิ่นกินเลยครับ แต่ว่าบัดพอจะเฮ็ดให้เพิ่นกินนะครับ เพิ่นว่า ป๊าด คือแซ่บแท้พะนะ พุ้นล่ะครับ จนแจกมินิฮาร์ทครับ เมนูมื้อนี้ก็แซ่บยูฟ้า ย้านเทวดาเพิ่นลงมากินนำ ฝากพี่น้องสู่คู่สู่คนกดติดตามให้กะปอมแหน่เด้อครับ เพื่อรอบหน้าสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ และสวัสดีครับ